สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญของ หลวงพ่อพุธ ฐานิโยนะครับ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ครับ ปลุกเสก ที่กล่องนะครับท่านจะเห็นจะดูจากที่กล่องเนี่ยจะเขียนว่าปลุกเสก เสาห้า ไตรมาส39นะครับไตรมาส39นะครับ นั่นคือปีพ.ศ. 2539 นะครับ รุ่นขุมทรัพย์ รุ่นขุมทรัพย์ 2539 วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ เปิดออกจากกล่องเลยนะครับ ท่านน่าจะเป็นรูปหลวงพ่อพุธเลยครับท่านนั่งขัดสมาธินะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางจะมียันนะครับด้านบนจะมีรุ่นนะครับรุ่นขุมทรัพย์นะครับ นะรุ่นขุมทรัพย์ เสาห้านะครับด้านล่าง ใต้ยันนะครับเสาห้า แล้วก็มีด้านข้างนะครับให้ดูด้านข้าง เขียนว่าหลวงพ่อพุธ ฐานิโยนะครับหลวงพ่อพุธ ฐานิโย23 มีนาคม 39 นะครับ วัดป่าสาลวันนะครับ นครราชสีมานะครับ หลวงพ่อพุธนี้ ผมได้ ไปพบท่านหลายครั้งนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสมัยก่อน ทำงานอยู่แบงค์นะครับ เวลาจะขึ้นไป ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะต้องผ่านจังหวัดนครราชสีมา ประจำเลยนะครับ แล้วก็ ทางน้องๆที่เป็นผู้จัดการสาขาเป็นหัวหน้าสินเชื่อนะครับ เขาก็ ให้ความอนุเคราะห์ผมพา ไป พบหลวงพ่อนะครับ ที่วัดบ่อยครั้งเลยนะครับผมได้เจอท่านบ่อยครั้งเลยนะครับท่านเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ และ เคร่งครัดใน ศีลาจานุวัตรนะครับ ผมเปรียบได้ว่าเหมือนกับท่านเป็นอย่างดุจพระอรหันต์องค์นึงนะครับนะครับ ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวโคราช และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ ให้ความรู้ นะในการ นั่งสมาธิในการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับแก่ชาวบ้านเป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม จงมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บอย่าจนและมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ